ในช่วงนี้นะครับเราจะได้รู้ความจริงหลายๆอย่างในอดีตของบลิสที่เรียกได้ว่าเป็นชีวิตของปีศาจนรกที่น่าสงสารมากๆเลยแหละครับขณะที่ด้านของม็อกซี่เองเขาจะได้รับหน้าที่เป็นผู้นำของภารกิจเป็นครั้งแรกที่บอกได้เลยว่าบันเทิงสุดๆเป็นอีก part หนึ่งที่ให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากมายเลยเอาล่ะอย่าเสียเวลากันครับไปลุยสรุป Helluva Boss ซีซั่นที่2 EP ที่5และ6กันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ในช่วงนี้เราจะเห็นบลิสกำลังทำตัวลับๆล่อๆอยู่ในอาคารแถวๆโรงพยาบาลเซนต์แอนในสล็อตลิงที่ที่เดียวกับที่บลิสพาลูน่ามาฉีดยานั่นแหละครับแต่ทว่าบลิสนั้นกลับโดนพยาบาลปากดีเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อตใส่ซะงั้นแต่ก็สมควรโดนแล้วแหละเพราะบุกรุกเข้ามาดื้อๆแบบนี้แต่ที่จริงบลิสเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกครับเขาแค่จะมาส่องดูน้องสาวฝาแฝดของตัวเองอย่างบาร์บหรือบาร์บี้ไวเออร์ซะหน่อยว่าอยู่ดีกินดีไหมเพราะก็เป็นตัวบลิสเองนี่แหละที่เป็นคนส่งน้องมาบำบัดที่นี่เองเขาเป็นต้นเหตุทุกอย่างแต่ดันมาพบว่าเธอหายตัวไปจากศูนย์บำบัดนี้หลายเดือนก่อนแล้วพี่แกก็เลยฟาดงวงฟาดงาใหญ่โดยก่อนที่จะออกมาเนี่ยพยาบาลเธอบอกว่าไม่ต้องออกตามหาน้องสาวนายหรอกนะเธอไปมีชีวิตใหม่นอกศูนย์บำบัดแล้วปล่อยเธอได้มีชีวิตของตัวเองบ้างเถอะแต่บลิสนั้นก็ดูจะไม่สนแล้วก็กระโดดออกไปด้วยความหัวร้อนทันทีภาพนั้นจะตัดมาที่ออฟฟิศของ IMP โดยบลิสก็จะหงุดหงิดเดินมาปิดประตูดังปึ้งไม่คุยกับใครขณะที่ด้านของสองคู่รักม็อกกับมิวก็กำลังรับหน้าลูกค้าคนหนึ่งที่ต้องการจะให้ทีมงานเนี่ยช่วยทำการสืบสวนคดีของเขาให้หน่อยแต่เรื่องของเรื่องคือปีศาจบาปตนนี้กำลังสงสัยว่าตัวเองจะถูกเพื่อนร่วมงานสังหารจนตกลงมาอยู่ในนรกนี้หรือเปล่าคือจริงเขาก็มั่นใจแหละว่าต้องเป็นคนในค่ายที่เป็นคนจัดการเขาแน่ๆแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำคือตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจมน้ำเสียชีวิตมาเพราะมีใครบางคนรู้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยเจาะรูที่เรือจนเรือจมลงไปใต้ทะเลสาบและก็ถูกชิงกุญแจโรงเก็บเรือที่อยู่กับเขาไปงานเนี้ยไม่ใครก็ใครแหละต้องเป็นใครสักคนในค่ายแน่ๆม็อกซี่ที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยสนใจเคสนี้มากๆเพราะปกติแล้ว IMP จะไม่ได้รับงานสืบสวนสอบสวนก็เลยรีบไปหาบลิสแต่พี่แกที่หัวร้อนจะจัดไม่สนอะไรแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเลยและถ้าแกไม่ออกจากห้องฉันใน3วิระเบิดได้ลงแน่ทีนี้ม็อกซี่ก็เลยรีบวิ่งออกมาและตัดสินใจรับเคสนี้ทันทีโดยครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแรกที่ม็อกซี่รับบทนำในฐานะหัวหน้าปฏิบัติการด้วยซึ่งแน่นอนมิลลี่กังวลมากๆว่าม็อกซี่จะรับมือไหวไหมก็เลยแสดงท่าทีเป็นห่วงแบบสุดๆแต่ม็อกซี่ยืนยันว่าเขาเอาอยู่อยู่แล้วเธอก็เลยอ่ะเอาอยู่ก็เอาแล้วจะคอยช่วยเหลือแฟนแบบไม่ห่างขณะที่หน้าของบลิสเองก็ยังหัวร้อนไม่เลิกเพราะไล่โทรไปหาตามบริษัทที่ได้เบาะแสจากโซเชียลของบาร์บแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากจนกระทั่งมีคนติดต่อกลับมาว่าเธออยู่ในที่ที่หนึ่งบลิสก็เลยรีบวางหูและตรงดิ่งไปที่นั่นทันทีแบบไม่สนทีมงานที่กำลังวางแผนสืบสวนสอบสวนครั้งนี้เลยสักนิดและในที่สุดแผนการก็พร้อมลุยครับม็อกกับมิววามาที่โลกคนเป็นณค่ายซัมเมอร์ที่ลูกค้าถูกสังหาร โดยก็จะปลอมตัวให้กลมกลืน โดยการแต่งตัวแบบนี้ด้วย และม็อกซี่ก็จะใช้นามแฝงว่าม็อกซีน ส่วนมิลลี่จะใช้ชื่อมิลเลิร์ดแล้วก็สร้างบุคลิกนิสัยปลอมๆขึ้นมาให้เนียนๆซะหน่อย แต่ทว่าพอมาถึงเนี่ยก็แจ็คพอตเลยครับ พอมิลลี่เห็นที่ปรึกษาค่ายคนหนึ่งทำตัวลับๆล่อๆและถือถุงใบใหญ่ไว้ที่หลัง โดยที่หมอนั่นจะโลกจนทำถุงตกพื้น เราก็จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันจะมีทั้งเงินหลายปึก ยาหลอนและสว่านที่เอาไว้เจาะรูที่เรือ โอเค นี่มันเข้าล็อกแบบเป๊ะๆและแถมหมอนั่นยังแอบเข้าไปในโรงเก็บเรือที่เราสืบมาอีก นี่มันชัดซะยิ่งกว่าชัด ไอ้หมอนี่แหละคนร้ายตัวจริง แต่ว่าม็อกซี่กลับไม่ทำอะไรเลย มันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้งมิว เราต้องทำแบบที่เราวางแผนมาเพื่อสืบคดีนี้สิ หมอเนี่ยมันจะใช่คนคนนั้นไหม ฉันไม่สนหรอกนะ ฉันขอทำในแบบของตัวเองดีกว่า เพราะนี่เป็นคดีแรกที่ฉันเป็นผู้นำ ฉันจะขอลุยด้วยตัวเอง คือเรียกว่ามิลลี่ที่ไดยินแบบนั้นก็ซึมไปเลย เพราะว่าคนร้ายมันก็อยู่ทนโทษอยู่ตรงนี้แล้ว แต่พี่แกยังจะเลือกทำอะไรซ้ำซ้อนอยู่ได้ แต่สุดท้ายแล้วมิลลี่ก็ยอมให้ม็อกซี่ได้ใช้ความสามารถของเขาตามที่ต้องการไปนั่นแหละ เพราะก็ไม่ได้อยากขาดคนรักสักเท่าไหร่ ทั้งที่ไอ้ตัวผู้ร้ายมันก็เห็นชัดเจนอยู่ทนโทษอยู่ตรงนั้นนั่นเอง โดยม็อกซี่ในนามม็อกซีนก็จะเข้ามาแฝงตัวตีเนียนกับพวกเด็กๆในค่าย แต่กลายเป็นว่าบุคลิกของพี่แกกลับไม่ถูกจริตสาวๆในค่ายแบบสุดๆ แต่กลับกันมิลเลิร์ดที่แฝงตัวลงไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกลับมีเสน่ห์มีออร่าอย่างเหลือเชื่อ และก็ได้รับความสนใจชนิดที่เรียกว่าฮอตแบบสุดๆซะอย่างนั้นงานนี้ก็เลยดูจะไปได้สวย แม้จะไม่ตรงกับที่ม็อกซี่คิดเอาไว้สักเท่าไหร่ก็ตาม ในขณะเดียวกันนี้เองบลิสก็จะออกตามหาบาร์ไปทั่ว ลงมือวางมวยกับพวกพนักงานต้อนรับในสล็อตลิงที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่มากมาย เพื่อตามหาน้องสาวฝาแฝดของตัวเอง แบบไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น จนสุดท้ายเจ้าคนคุมคนหนึ่งต้องยอมรับสารภาพว่าเห็นบาร์ออกไปกับลูกค้า เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วเหรอมั้ง และนี่ก็จะเป็นเบาะแสที่ใกล้เคียงที่สุดที่บลิสได้รับในช่วงนี้แหละครับโดยที่ภาพจะตัดมาที่ทางฝั่งของสองคู่รักอีกครั้ง ตอนนี้จากที่จะมาทำภารกิจสืบหาคนร้ายตามแบบฉบับม็อกซี่กัน กลับกลายเป็นว่าผิดแผนไปนิดหน่อย เพราะมิลเลิร์ดดันฮอตเกิน และได้ใจเพื่อนๆในค่ายจากทักษะหลายๆอย่างของเธอ ทั้งเล่นดนตรี ร้องเพลง กีฬา แถมยังมีเสน่ห์ชนิดที่เรียกว่าเป็นซิกมาแบบสุดๆ จนกลายเป็น popular ในหมู่เพื่อนๆ ทำให้มิลเลิร์ดหรือมิลลี่ของเราเนี่ยเริ่มจะรู้สึกดีกับที่นี่ การได้รับความสนใจและมีคนคอยเชียร์อยู่ตลอด มันรู้สึกดีแบบนี้นี่เอง แต่ม็อกซีนก็ย้ำอีกครั้งถึงภารกิจ เราอ่ะไม่ได้มาเที่ยวเล่นนะ แต่ปัญหาคือมิลลี่สอบผ่านฉลุยไปแล้ว ในเรื่องการแฝงตัวเข้ากับกลุ่มวัยรุ่น แต่ม็อกซี่เนี่ยสิไม่รู้จะทำยังไงเพราะทุกๆคนสนใจแต่มิลเลิร์ดไม่สนใจม็อกซีนเลย มิลลี่ก็เลยจะให้ม็อกซี่ทำสิ่งที่ตัวเขาถนัดอย่างการร้องเพลง เดี๋ยวเธอจะ support เต็มที่เอง เพราะทุกคนรักเธอไปแล้วม็อกซี่ก็เลยอ่ะมีใจ จัดเต็มร้องเพลงคู่กันไปเลย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ work อยู่ดีครับ ทุกคนก็หันไปสนใจมิลเลิร์ดปล่อยให้เขาเป็นหมาหัวเน่าอยู่ดี พี่แกก็เลยแอบมาร้องไห้อยู่คนเดียว มิลลี่ก็เลยต้องมาปลอบ และบอกให้ม็อกซี่ทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุดเถอะนะ เธอไม่ต้องเป็นแบบที่เธอไม่อยากเป็นก็ได้ เราอย่าฝืนธรรมชาติของตัวเองเลย เธอทำหน้าที่สืบสวนลับๆของเธอไปก็แล้วกัน ส่วนมิลเลิร์ดเองก็จะเนียนดึงความสนใจจากทุกคนให้เอง และถ้ามีข้อมูลอะไร เธอก็จะมาบอก และแน่นอนฉันเชื่อในตัวเธอนะม็อกทำในแบบที่เธออยากทำซะ พอม็อกซี่ได้กำลังใจแบบนั้นปุ๊บก็หยุดร้องไห้และยิ้มออกมาพร้อมลุยงานกันต่อ โดยทั้งสัปดาห์เนี่ยม็อกก็จะลุยสืบสวนอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ กลับกันมิลเลิร์ดกลับ hot ยิ่งกว่าเดิมจนฉุดไม่อยู่ ซึ่งมิลลี่เองก็ปลื้มมากๆที่ตัวเองได้รับความสนใจขนาดนี้ก็เลยรีบมาบอกม็อก แต่กลับถูกม็อกซี่เฉ่งยับว่าเธอสนใจแต่ชื่อเสียงของตัวเอง มิลลี่ได้ยินแบบนั้นก็เรียกว่าเสียใจมากๆ เพราะเธอคอยอยู่ support เขามาตลอด แต่พอถึงทีตัวเองอ่ะกลับไม่เคยอยู่ support กันเลย เพราะงั้นช่างมาแล้ว เธอจะสืบสวนอะไรของเธอก็ลุยไปเลย อุตส่าห์ช่วยเต็มที่แล้ว คนร้ายก็เจอแล้ว แต่ยังจะเลือกวิธีโง่ๆอะไรอีกก็ตามใจ ฉันน่ะจะไปใช้ชีวิตของฉันแล้ว เสร็จภารกิจค่อยว่ากันก็แล้วกัน ก่อนที่มิลลี่จะเดินออกไปด้วยความโมโห ขณะเดียวกันเองบริสก็ยังคงตามหาน้องสาวฝาแฝดไม่เลิก ซึ่งก็กินเวลามาเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกัน จนได้มาเจอเบาะแสสำคัญจากเอเย่นคนหนึ่ง ซึ่งหมอนี่มันมีคริสตัลเทพของแอสโมเดียสอยู่ โดยคริสตัลเนี่ยมันมีอำนาจในการเปิดประตูมิติไปสู่โลกคนเป็นได้เหมือนกับคัมภีร์ของสโตลาร์เลย และบริสก็กระโดดเข้ามาในนั้น แล้วมาโผล่ที่ค่ายที่พวกมิลลี่อยู่แบบไม่รู้ตัวซะงั้น ดูเหมือนว่าบาร์บก็จะอยู่แถวนี้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย โดยในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มิลเลอร์จะต้องขึ้นเวทีใหญ่พอดีครับ แล้วเราก็จะเห็นม็อกซีนที่คนไม่ชอบใจเนี่ยโผล่มาขึ้นเวทีแบบงงๆ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยจะขึ้นมาให้กำลังใจและพูดอวยเมียตัวเองนั่นแหละทำให้มิลลี่นั้นปลื้มมากๆที่ม็อกซี่คิดได้ขึ้นมาบ้าง และก็ได้ support เธออย่างเต็มที่ และคนดูก็พร้อมจะดูสุดยอดโชว์แล้วด้วย มิลลี่ก็เลยให้ม็อกตามไปสืบคดีต่อ เพราะเห็นใครบางคนทำตัวลับๆล่อๆที่ตรงไปโรงเก็บเรือพอดี ส่วนเธอนั้นจะดึงความสนใจจากทุกคนให้เอง แต่พอม็อกซี่ตามไปเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าพอตามมาปุ๊บ กลับเจอบลิสที่แอบอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วซะงั้น เฮ้ยบอสบอสมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ซึ่งบลิสเองก็หัวร้อนเช่นกันครับ พอฉันไม่ได้เป็นคนนำภารกิจนะ เรียกว่าเละเลย นี่พวกเองทำภารกิจมาเป็นสัปดาห์แล้ว ยังจบงานไม่ได้อีกเลยเนี่ย โอ้ช่างเถอะ ไหนๆก็มีเป้าหมายเดียวกันแล้ว บุกเข้าไปด้วยกันก็แล้วกัน ซึ่งพอบุกเข้ามาเนี่ยบริสก็จะได้เจอกับบาร์บที่จำแลงกายเป็นมนุษย์สาวจริงๆด้วยครับ ขณะที่ข้างๆเธอก็จะเป็นเป้าหมาย หรือฆาตกรที่สังหารลูกค้าของม็อกซี่นั่นแหละ ซึ่งหมอนั้นก็จะสารภาพมาว่าเขาจำเป็นต้องทำเพราะชายคนนั้นมันดันรู้เรื่องลับๆของบาร์บเข้า ซึ่งที่จริง บาร์บนี่แหละคือตัวการทั้งหมดที่หลอกพวกวัยรุ่นให้มาทำธุรกิจสีเทาของเธอ เพื่อที่ตัวเธอจะได้ใช้ชีวิตนอกสถานบำบัดและอยู่ห่างกับบลิสให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ ซึ่งพอม็อกรู้ความจริงทั้งหมดก็จะจัดการสาสางบัญชีที่ตามมาทั้งสัปดาห์ แต่บาร์บี้ไวเออร์ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นแน่ ก็เลยเกิดวางมวยกัน จนสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็พังลงเละเทะไม่มีชิ้นดี ไอ้หนุ่มนั่นก็โดนลูกหลงจากคอนเสิร์ตของมิลเลอร์จนตุยไปอีก บาร์บี้นั้นโมโหมากๆที่สูญเสียพ่อค้ารายใหญ่ไป ก็เลยทิ้งธุรกิจสีเทาที่นี่ไป และต่อว่าบลิสว่าถึงเธอจะออกมาจากศูนย์บำบัดแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะอยากเจอหน้าบลิสหรอกนะ นายมันก็เป็นแค่อดีตของฉัน ฉันตัดความสัมพันธ์กับนายไปแล้วเว้ย ก่อนจะเปิดประตูมิติจากคริสตัลกลับเข้านรกไปอีกครั้ง ทิ้งทวนให้เรางงว่าตกลงแล้วบาร์บี้ไวเออร์กับบลิสเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะ ถึงตัดความสัมพันธ์พี่น้องกันทั้งที่แต่ก่อนสนิทกันมากๆ เดี๋ยวตรงนี้จะมีเฉลยใน EP ถัดไปนะครับ โดยที่ฉากสุดท้ายของ EP นี้มันก็จะเป็นฉากที่ทุกคนกลับมาที่ออฟฟิศและบลิสก็ชมม็อกซี่ว่าภารกิจแรกที่นายเป็นผู้นำเนี่ยมันก็ใช้ได้นี่หว่าม็อกซี่ก็เลยตาลุกวาว พูดจริงเหรอครับบอส แต่จริงๆแล้วบลิสแค่ประชดเฉยๆนะครับ ความจริงแล้วนายมันเป็นผู้นำที่ห่วยแตกมากๆเลยแหละ ซึ่งมันก็ห่วยจริงๆนั่นแหละครับ ถ้าเชื่อเมียแต่แรกป่านนี้ก็จบงานได้ตั้งนานแล้ว แต่สุดท้ายแล้วใดๆก็คือภารกิจมันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีแหละนะ ก่อนที่ EP นี้จะตัดจบไปตรงฉากที่ออฟฟิศนี้เนี่ยแหละครับ ในช่วงต่อมานี้เรื่องจะเปิดตัวหอคอยแอสโมเดียสหนึ่งในเจ็ดบาปเป็นครั้งแรกให้เราได้เห็นครับ โดยที่นี่จะตั้งอยู่ในรัสริง และเราก็จะได้เห็นฟิสโรลี่กับแอสโมเดียสที่เป็นแฟนกันนอนอยู่ด้วยกัน และเจ้าตัวฟิสโรลี่ก็จะเด้งตื่นขึ้นมาจากเสียงนาฬิกาปลุก แล้วก็คอยจัดแจงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชงกาแฟ เตรียมชุดจัดการนัดแขกคนสำคัญไว้ต่างๆนานาให้กับแอสโมเดียสแบบเสร็จสรรพในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการให้ด้วยนั่นแหละ ซึ่งต่อมาเนี่ยเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วจริงๆทั้งคู่แอบคบกันแบบลับๆอยู่นะครับ ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน แม้จะมีภาพหลุดออกมาบ้างในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ทั้งคู่ก็พยายามปิดข่าวอยู่ เพราะด้วยชื่อชั้นวรรณะแล้วเนี่ย อิมกับเหล่าเจ็ดบาปดูจะหนักกว่าคู่ของบลิสกับโซลัสซะอีกนะ แถมแอสโมเดียสก็เป็นคนมีหน้ามีตาด้วย ถึงจะดู drop กว่าเจ็ดบาปคนอื่นไปบ้างก็เถอะ ซึ่งขณะที่ออซซี่มีคิวแน่นเอียดทางฝั่งของฟิสโรลี่ก็มีธุระเช่นกันครับ ซึ่งออซซี่เองก็ไม่สบายใจที่หวานใจจะต้องเดินทางไปกรีดลิงขุมนรกแห่งอาชญากรรมคนเดียว ก็เลยจะตามไปด้วย แต่ฟิสก็ยืนยันว่าเขาจะไปด้วยตัวคนเดียวเอง ซึ่งก็ออนอยู่นานจนสุดท้ายพี่แกก็ปล่อยให้ไปจนได้ ซึ่งพอมาถึงที่นี่ปุ๊บก็เรียกว่าเป็นจุดสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะด้วยธรรมชาติของฟิสเนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์มันก็เลยเป็นจุดดึงดูดอยู่แล้วนะครับ แต่การจะเป็นจุดสนใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักเท่าไหร่ที่หนักสุดมันคือเขาได้บังเอิญมาเจอกับเพื่อนเก่าที่ไม่อยากเจอที่สุดอย่าง Blitzo หรือบลิสที่หลงมาเจอกันได้ไงก็ไม่รู้ และพอเจอปุ๊บก็ด่ากันนิดหน่อย และต่างคนต่างก็จี้ใจดำกัน สุดท้ายก็ไม่ไหวกันทั้งคู่ และเข้าซัดกันทันที แต่โชคดูเหมือนจะไม่เข้าข้างทั้งสองคนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะขณะที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็จะมาทำธุระแบบลับๆกัน แต่กลับมาซัดกันจนเป็นจุดสนใจซะงั้น และเรื่องมันก็ดันไปเข้าตาเข้าหูของฝั่งคริมสัน เจ้าพ่อมาเฟีย พ่อของม็อกซี่เข้าที่กำลังสัมภาษณ์งานสไตรเกอร์อยู่ แถมช่วงที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ย เจ้านี่มันเหลือบไปเห็นฟิสกับบลิสซัดกันอยู่พอดี ก็เลยจับตัวทั้งคู่มามอบให้กับคริมสันเป็นของตอบแทน คริมสันก็เลยตัดสินใจจ้างแกทันที แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ ประเด็นสำคัญคือคู่หูจำเป็นตั้งแต่อดีตกำลังจะซวยซะแล้วสิครับ ขณะที่อีกด้านหนึ่งภาพจะให้เราเห็นโรงงานผลิตของเล่นคนโตๆนะครับ ซึ่งออซซี่เขาจะเป็นเจ้าของธุรกิจนี้แถมยังเป็นธุรกิจที่รุ่งเรืองในนรกอีกด้วย ก็ถือว่าเหมาะกับเจ้าแห่งตัณหาความใคร่ตัวตนแห่งบาปของเขานั่นแหละนะ โดยต่อมาเนี่ยเขาจะมีนัดพบกับองค์ชายสโตลัสเพื่อคุยธุระส่วนตัวกัน และธุระที่ว่าก็คือเรื่องของเขากับบลิสนั่นแหละ คือเรื่องของเรื่องคือสโตลัสมีใจให้กับบลิสมานานแล้ว ตั้งแต่ที่มาคลับในตอนนั้นออซซี่ก็น่าจะเห็นเหมือนกัน แต่ประเด็นคือสโตลัสจะมาขอความช่วยเหลือจากแอสโมเดียสเรื่องที่เขามีคริสตัลที่สามารถเดินทางไปโลกคนเป็นได้แบบถูกกฎหมายนรก ที่เราเห็นในตอนที่แล้วนั่นแหละ ก็เลยจะมาขอสักชิ้นหนึ่งให้กับบลิสได้ไหม เพราะตอนนี้บลิสต้องทำธุรกิจใน IMP แต่ต้องมายืมคัมภีร์ของเขาไปใช้ ซึ่งมันผิดกฎหมายและสุ่มเสี่ยงต่อตัวเขามากๆ แต่ว่าออซซี่นั้นช่วยเหลือสโตลัสเรื่องนี้ไม่ได้หรอก เพราะเขารู้มาว่าบลิสกับฟิสโรลี่มีเรื่องบาดหมางกันอยู่ ก็เลยปฏิเสธไป แต่ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีสายจากฟิสโรลี่เข้ามา แต่พอแอสโมเดียสรับสายปุ๊บ มันกลับกลายเป็นคริมสันที่ส่งคลิปมาแทน ซึ่งมันเป็นคลิปที่เจ้าตัวเรียกร้องต่อรองสัญญาบางอย่างกับออซซี่เพื่อแลกกับตัวฟิสโรลี่หวานใจของเขาที่ถูกจับมาเป็นตัวประกันทำให้เจ้าตัวนั้นโกรธมากๆ และเราจะได้เห็นร่าง full form ปีศาจแบบแวบๆด้วย ซึ่งเหตุที่คริมสันกล้าทำแบบนั้น เพราะเขารู้มาว่าแอสโมเดียสเป็นเจ็ดบาปที่กระจอกที่สุดนั่นแหละ แถมยังเป็นแฟนกับเจ้าอิมตัวนี้อีกด้วย โดยก่อนจบคลิปนั้น พี่แกย้ำว่าแอสโมเดียสมีเวลาจะเซ็นสัญญาจนถึงตี 3ไม่งั้นจะไม่ได้เจอหน้าฟิสโรลี่อีก และเขาจะจัดการส่งทนายส่วนตัวไปยังที่ที่แอสโมเดียสอยู่แบบทันทีเลย โดยอีกฝั่งหนึ่งนั้นพวกบิสกับฟิสโรลี่ก็กำลังถูกจับอยู่ แต่ก็ยังปะทะคารมกันต่อไป ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมันคือบทพูดของทั้งคู่เนี่ยแหละครับ ที่เถียงกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาที่เป็นอิมปีศาจชนชั้นล่าง กับพวกปีศาจชนชั้นสูง อย่างพวกเจ็ดบาปกับราชวงศ์อาสโกเอเชีย ที่สุดท้ายแล้วพวกมันอาจจะไม่ได้เห็นค่าพวกเราก็ได้ blah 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 แต่ทั้งนี้เราก็จะรู้ว่าบลิสนั่นแหละที่เป็นคนส่งสโตลัสมาให้คุยกับออซซี่เพื่อขอคริสตัลข้ามมิติชิ้นนั้น หลังเจ้าตัวไปเห็นมากับตาตอนที่ตามหาบาร์บเมื่อตอนที่แล้วนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วบทสนทนาก็จะตัดจบลงที่สไตรเกอร์เข้ามาขัด และคริมสันก็มาห้ามเอาไว้ เพราะถ้าสินค้าอย่างเจ้าฟิสโรลี่เกิดมีตำหนิขึ้นมาอำนาจต่อรองของเขากับออซซี่มันจะถูกลดลงตามไปด้วยนี่แหละครับ ขณะเดียวกันนี้เองทางฝั่งของหอคอยแอสโมเดียสไอ้เจ้าคริมสันมันก็ส่งทนายส่วนตัวมาตามที่พูดจริงๆทางฝั่งออซซี่ก็สั่นๆเพราะทำอะไรไม่เป็นและเกือบจะเซ็นไปแบบไม่อ่านข้อตกลงแล้วด้วยแต่ดีว่าสโตลาร์นั้นเป็นคนละเอียดมากๆก็เลยอ่านข้อตกลงนั้นให้แทนสรุปว่าข้อตกลงนั้นมันคือการโอนสมบัติและหุ้นกิจการทั้งหมดของแอสโมเดียสไปให้คริมสันรวมถึงอนุญาตให้ใช้หัวของฟิสโรลี่ไปตกแต่งผนังด้วยนั่นไงเกือบไปแล้วเพราะถ้าเซ็นไปข้อผูกมัดที่ทำขึ้นด้วยบาปในนรกมันจะถูกผูกมัดไปตลอดกาลงานเนสโตลัสก็เลยทำหน้าที่สกรีนอะไรต่างๆให้แทนฟิสโรลี่ที่ไม่อยู่นั่นแหละคือเรียกว่าถ้าแอสโมเดียสไม่ได้สโตลัสในช่วงนี้นะชีวิตจบแน่นอนแหละครับแล้วภาพจะตัดมาที่ทางฝั่งของบลิสกับเพื่อนเก่าบ้างตอนเนี้ยเรียกว่าฟิสโรลี่สติแตกบ้าคลั่งอยากจะออกไปข้างนอกให้ได้เลยแล้วก็พยายามจะหลบหนีแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะพี่แกไม่ชำนาญวิชาย่องเบาสักเท่าไหร่แต่กลับกันเลยบลิสถามฟิสโรลี่ว่านายอยากจะออกไปจากที่นี่มากเลยใช่ไหมงั้นก็ได้ฉันจะช่วยนายเองว่าแล้วบลิสก็เอามีดที่ซ่อนไว้ในรองเท้ามาตลอดตัดเชือกให้แล้วก็บอกให้อยู่นิ่งๆอย่าขวางทางเขาที่เหลือพี่จัดการให้เองที่จริงแล้วบลิสนั้นแอบแฝงตัวเข้ามาและพร้อมจะออกไปได้ทุกเมื่อนั่นแหละครับเพียงแต่เก็บความลับเอาไว้เท่านั้นนี่นายเห็นรีโมทนั่นไหมนั่นแหละทางรอดของเราบลิสบอกกับฟิสโรลี่และเขาก็อาศัยความ genius ของตัวเองเนี่ยไม่ต้องลงมือด้วยตัวเองแต่ใช้ความป่าเถื่อนของพวกนักเลงให้เป็นประโยชน์ด้วยการเขย่ากรงไปชนของให้ตกลงมากลางวงไพ่ที่เหลือก็ปล่อยให้พวกมันตีกันเองไปเรียกว่าเกิดความโกลาหลขึ้นทันตาเห็นครับและทุกอย่างก็อยู่ในการคำนวณทั้งหมดแล้วแม่นยังกระจับวางสุดท้ายบลิสกับฟิสโรลี่ก็หลุดออกจากกรงได้สำเร็จช็อตเนี้ยคือโชว์ให้เราเห็นเลยว่าพี่แกเนี่ยก็ของจริงสุดๆไปเลยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าพอหลุดมาปุ๊บเนี่ยทั้งคู่ก็ต้องเตรียมรับมือกับชุดใหญ่เมื่อคริมสันสั่งให้ชาวแก๊งจัดการพวกเขาซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าบลิสเจนสนามรบมากๆและเอาตัวรอดเก่งแบบสุดๆขณะที่ฟิสโรลี่เองแม้จะมีร่างกายที่ยืดหยุ่นมากๆแต่เขากลับไม่พลิ้วตามที่บลิสคาดหวังเอาไว้เลยเพราะฟิสโรลี่โตมากับการเป็นนักแสดงเป็นนักร้องแต่บลิสโตมาในการเป็นโจรนั่นแหละก็เลยมีปากเสียงกันอีกรอบและกลายเป็นไปจี้ใจดำปมในอดีตขึ้นมาและมันเป็นเรื่องในตอนเด็กที่ทั้งคู่ยังทำงานในโรงละครสัตว์ด้วยกันอยู่และก็เกิดแตกหักกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองเรื่องของเรื่องคือในอดีตเนี่ยฟิสโรลี่โดดเด่นมากๆในคณะละครสัตว์ด้วยความยืดหยุ่นของร่างกายด้วยอะไรด้วยทำให้เขาเป็นดาวเด่นของที่นี่แต่นั่นก็ไม่ได้กระทบความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยฟิสโรลี่นั้นให้ความเคารพบลิสมาเสมอในฐานะเพื่อนรักแต่ว่าบลิสนั้นกลับอิจฉาพี่แกมาโดยตลอดทั้งที่ฟิสโรลี่ก็ไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับบลิสเลยทั้งคู่นั้นเคยสนิทกันมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่บลิสเกิดพลาดพลั้งก่ออุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจจนไฟไหม้ทั่วโรงละครสัตว์และแน่นอนเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำลายอาชีพและชีวิตของฟิสโรลี่ไปด้วยเขาถูกไฟคลอกทั้งตัวจนต้องกลายมาเป็นเครื่องปีศาจเครื่อง robot แบบนี้และก็ไม่เคยได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นนักแสดงที่โด่งดังอีกเลยเต็มที่ก็เป็นได้แค่นักแสดงหางแถวกลายเป็นตัวตลกเพราะฟิสโรลี่ไม่ใช่ปีศาจแบบเต็มร้อยแบบเดิมแล้ว เรียกว่าเป็นปีศาจพิการก็ว่าได้ แถมซ้ำร้ายในวันที่ไฟไหม้นั้น ภาพสุดท้ายที่ฟิสโลลี่เห็นเพื่อนรักคือเขาหันหลังให้กับมิตรภาพ และทิ้งไปแบบไม่ใยดีอีกด้วย มันก็เลยเป็นปมฝังใจฟิสมาโดยตลอดนั่นเอง คือในมุมของฟิสเนี่ยจำแบบนี้มาตลอดว่าบลิสเป็นตัวการที่ทำลายชีวิตเขา ไอ้เจ้าบลิสเนี่ยมันอิจฉาเขาก็เลยจัดการเผาโรงละครสัตว์ซะเลย คือเรียกว่าเป็นมุมมองที่ไม่ดีเอามากๆเลยแหละครับ แต่กลับกันเลยเนี่ยบลิสเองรู้สึกผิดกับเหตุการณ์นั้นมาโดยตลอด และบอกว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ แถมเหตุการณ์นั้นเขาก็ยังต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไม่แพ้ฟิสเลยด้วยบลิสก็เลยขอโทษเพื่อนเก่าและยอมรับผิดทุกอย่าง ก็จะบอกความจริงไปว่าในวันนั้นเมื่อ 15 ปีก่อนเนี่ยเขาเผลอไปชนคนถือเค้กวันเกิดจนเทียนมันไปโดนผ้าม่านไฟไหม้ไปทั่ว ซึ่งเจ้าตัวก็ทำอะไรไม่ถูก และก็โดนผลกระทบจากระเบิดจนหน้าตาไหม้ไปข้างหนึ่งเหมือนกัน และนั่นมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผิวของบลิสถึงด่างเป็นสีขาวเกือบครึ่งหน้าแบบนั้นแทนที่จะเป็นผิวสีแดงทั้งตัวนั่นเอง แถมซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับอุบัติเหตุไฟไหม้ยังพรากกล่องดวงใจของเขาไปอีกด้วย ทิวล่าผู้เป็นแม่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และแม้บาร์บจะรอดมาได้ แต่เธอก็ตัดความสัมพันธ์กับพี่ชายฝาแฝดลง และพยายามหนีจากเขาไปให้ไกลที่สุดจนกระทั่งมีอาการทางจิต และต้องถูกส่งไปบำบัดในศูนย์ฟื้นฟูนั่นเอง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพี่น้องเขาถึงแตกหักกันนั่นแหละครับ ส่วนทางด้านแคชคนเป็นพ่อเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังในช่วงหลังๆนะครับคือเราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่บลิสสูญเสียไปนั้นถ้าเทียบกับฟิสคือคนละเรื่องเลยทำให้พี่แกเริ่มเข้าใจบลิสขึ้นมาว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงอึ้งทำอะไรไม่ถูกก่อนที่บลิสจะหลั่งน้ำตาออกมาและโทษตัวเองกับเรื่องทั้งหมดที่ทำทุกอย่างพังถ้าเป็นฉันฉันก็คงเกลียดตัวเองเหมือนกันนั่นแหละแต่ประเด็นคือฟิสได้ถามว่าแล้วทำไมนายถึงไม่รีบมาบอกฉันล่ะวะปล่อยให้เข้าใจผิดทำไมตั้งนานบลิสก็เลยบอกว่าอ้าวก็มีคนมาบอกฉันว่านายไม่อยากเจอหน้าฉันนี่แล้วฉันจะโผล่หน้าไปทำมะเขืออะไรล่ะฟิสก็งงเพราะเขาไม่เคยพูดนะอ้าวแล้วถ้าไม่ได้พูดใครมันไปพูดแบบนั้นล่ะวะซึ่งมันจะมีเฉลยตอนหลังนะครับว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากเจ้าแคชพ่อของบลิสเองนั่นแหละและสุดท้ายแล้วหลังผ่านมา 15 ปีจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนั้นทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้และต่างก็ยินดีกับชีวิตของแต่ละคนที่ได้เจอคนรักดีๆฟิสมีออซซี่ที่คอย support มาตลอดแถมยังมีข้าวหลามบ้องโตด้วยส่วนบลิสเองก็มีสโตลัสเหมือนกันแม้ว่าความสัมพันธ์จะยังไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ก็ตามและต่อจากนี้ทั้งคู่ก็จะช่วยร่วมมือกันเอาตัวรอดจากพวกมาเฟียที่ส่งสไตรเกอร์มาจัดการเหตุการณ์ทั้งหมดในช่วงนี้จะจบลงที่ทั้งคู่ปลดล็อกความรู้สึกแย่ๆเมื่อ 15 ปีที่แล้วลงและฟิสก็ใช้ความสามารถในการดึงดูดความสนใจเบี่ยงเบนพวกมาเฟียถ่วงเวลาให้กับบลิสเจาะกำแพงหนีออกมาข้างนอกกันได้สำเร็จตรงนี้มันน่าสนใจมากๆที่คู่หูโรงละครสัตว์ได้กลับมาเปิดการแสดงอีกครั้งนะครับบลิสเขาจะเก่งเรื่องการผาดโผนเรื่องแอคชั่นมาตั้งแต่เด็กส่วนฟิสก็จะเก่งเรื่องการแสดงเรื่องการดึงดูดผู้ชมก็เลยเอาตัวรอดกันมาได้แต่เจ้าสไตรเกอร์มันก็ยังตามมาจับฟิสเอาไว้อีกบลิสก็เลยยิงถังระเบิดและใช้ทักษะผาดโผนตามมาช่วยเหลือฟิสที่ติดอยู่ในกองไฟได้สำเร็จเป็นการแก้ปมเมื่อ 15 ปีที่แล้วลงณตรงนี้ ไงล่ะเพื่อน รอบนี้ฉันอยู่ต่อแล้วนะ ไม่หนีไปไหนแล้วบลิสพูดสารภาพความในใจก่อนที่ฟิสจะเข้ามากอดบลิสและทั้งคู่ก็กอดกันกลับมาฟื้นฟูมิตรภาพให้กลับมาเหมือนเดิม ขณะที่ด้านของออซซี่เองก็กำลังวุ่นๆไม่รู้จะเอายังไงกันต่อดี แต่สุดท้ายแล้วฟิสก็กลับมาที่หอคอยในสภาพที่สะบักสะบอมโซลาร์ก็เลยโล่งใจที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก และจัดการยกเลิกการเจรจาสัญญาบ้าบอของคริมสันซะ ที่เหลือก็จัดการต่อเอาเองแล้วกันนะ แน่นอนเจ้าทนายนั่นก็เละสิครับ และหลังจากนี้แอสโมเดียสก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าเขาคบกับฟิสโลลี่อยู่ ไม่แคร์สายตาใครๆ และสัญญากับหวานใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ฟิสออกไปไหนคนเดียวอีกต่อไปแล้ว และก็จะจบตอนไปด้วยภาพของออซซี่ซ่อมแขนให้คนรัก และก็พากันเข้าไปจ้ำจี้กันในห้องนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ part นี้เข้มข้นสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ได้รู้เรื่องราวปูมหลังของตัวละครหลายตัวด้วย โดยเฉพาะของบริสหรือ Blitzo ของเราเนี่ยชีวิตพี่แกโคตรจะน่าสงสารเลย ก็ไม่แปลกที่โตมาจะกลายมาเป็นโจรชีวิตเหลวแหลกแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นปมตัวละครที่น่าสนใจมากๆ และตัวละครก็มีพัฒนาการที่ดีมากๆตัวหนึ่งของเรื่องเลยแหละครับ เอาล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Helluva Boss มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนาะ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ